อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ RCA Wake Me Up Cafe and Bistro เปิดตั้งแต่เช้ากลางวันและตอนเย็นยันค่ำค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณวิสรุตนะคะสิรินิ่มนวลสกุล คุณท็อปสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหรีดสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
Wake Me Up Cafe and Bistro Wake Me Up ยังไงเหรอจ้าร้านเรา
เราหมายถึงว่าทางเราเนี่ยนะครับมีบริการตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นคาเฟ่ครับที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะฮะรองรับลูกค้าช่วงเย็นเนี่ยเราก็ยัง
ค่ะ
Wake Me Up ต่อกับตัวบาร์นะพร้อมกับอาหารเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นร้านเราเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยมานั่งชิลกับเพื่อนได้ตลอด
ค่ะ มามื้อเช้าชิมอะไร
ก็ต้องเป็นส่วนของมี signature วันนี้มานำเสนออยู่ 2 เมนู
ค่ะ
นะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตเวกชิโน่นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของทางเราเราคิดค้นขึ้นมาเองจุดขายของเราก็คือเราเอาสตรอเบอรี่นะฮะสดๆเลยนะเอามาปั่นนะทำเป็นตัวสมูทตี้ใส่โยเกิร์ตลงไปด้วย
ค่ะ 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 อืม
on top ด้วยวิปครีมแครกเกอร์แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่หั่นสด
ค่ะ
on top ลงไปนะ
อืมค่ะ
ทานแล้วชื่นใจนะ Wake Me Up
อืม ก็มาอีกหนึ่งสมูทตี้เหมือนกันเป็น
Mango Smoothie Wake Chino เป็นคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวมะม่วงสดเหมือนปั่น on top ด้วยแครกเกอร์ลงไปแล้วก็วิปครีมจุกๆนะครับมะม่วงหั่นเต๋าก็จะได้รสชาติความสดใหม่ของมะม่วง
จริงๆที่นี่ไม่ว่าจะเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มร้อนอร่อยหมดเลยเอาละผ่านไปแล้ว2 signature ของเขามีอะไรอีกคะ
ส่วนของกลางวันเนี่ยถ้าเกิดคนลูกค้าที่หิวเนี่ยเราก็จะมีเมนู signature ของทางเรานะครับเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะเป็นสูตรที่ใช้ครีมที่มีความเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ
on top ด้วยตัวชีสเพื่อความหอมนะครับอยากให้ลองรสชาติอร่อยทานง่ายกลมกล่อมครับ
ค่ะ ค่ะเมนู top hit ทานง่ายๆสั่งเบาๆเวลาเร่งรีบอันเนี้ยเหมาะเลย
ต่อไปนะครับถ้าคนที่มาสายชอบทานเนื้อแนะนำเป็นสตูลิ้นวัวนะครับโดยที่เอาลิ้นวัวคัดพิเศษมานะครับเคี่ยวกับตัวซอสไวน์แดงสูตรลับเฉพาะทางเราเวลา4 ชั่วโมงเลยเพื่อให้ตัวลิ้นวัวเนี่ยมีความนุ่มละมุนนะครับละลายในปากนะครับและได้รสชาติของตัวน้ำซอสไวน์แดงของทางเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ท็อปแนะนำเลยว่าสตูลิ้นวัวของ Wake Me Up Cafe and Bistro RCA อันนี้ต้องกินยังไม่จบแค่นั้นขนมก็อร่อย
เรามีเบเกอรี่รองรับครับ
ค่ะค่ะ
แนะนำเป็น Peak Choc Ball ตัวช็อกโกแลตของทางเราเนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่มีความเป็นพรีเมียมโดยที่เรานำเข้ามาเองจากประเทศเบลเยียมเลยนะครับทำเป็นช็อกโกแลตขึ้นมาเองโดยที่ชูรสชาติช็อกโกแลตไม่หวานมากนะปั้นนะครับเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
choc ball แล้วเราก็จะมีเอแคร์ช็อกโกโก้ก็คือเราเอาตัวช็อกโกแลตตะกี้นี้นะมาต่อยอดด้วยเหมือนกันแป้งของเอแคร์เนี่ยเราก็เป็นแป้งที่ค่อนข้างนุ่มทานง่าย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ นุ่มมาที่นี่ไม่เคยหลับตื่นตลอดเวลาทุกทุกมื้อนะคะหรีดขอการันตีให้ Wake Me Up Cafe and Bistro อร่อยและ
เชิญมาได้ที่ร้าน Wake Me Up Cafe and Bistro ตั้งอยู่ที่ถนนจตุรทิศ ร้านอยู่ภายในซอย RCA โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า Wake Me Up Cafe and Bistro เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดได้ 10% นะครับ ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2568 ขอขอบคุณ AIS ด้วยนะครับ ที่มีแคมเปญดีๆ ช่วยสนับสนุนร้าน SME นะครับ ก็อยากให้มีแคมเปญดีๆ แบบนี้ตลอดไปครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ